ก่อนอื่นก็คงจะต้องขอพูดถึง ตัว สิ่งสองโครงการนะคะที่ทาง BANPU ตอนนี้ ทำอยู่เพื่อที่จะให้มีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะสองโครงการที่ว่านี้ก็คือโครงการบารินโตะซึ่งเป็นเหมืองที่อินโดนีเซียเหมืองกะลิมันตันนะคะส่วนอีกโครงการหนึ่งก็คือเหมืองตันดุงมายังอันนี้จะเป็นเหมืองเหมืองเก่าที่เราจะนำกลับมาผลิตใหม่ซึ่งเราก็คาดว่าด้วยการดำเนินการของสองเหมืองนี้เนี่ยจะทำให้กำลังการผลิตของเราในปี สองพันสิบสอง เป็นต้นไปก็จะมีการเพิ่มเพิ่มขึ้นจากสินทรัพย์ที่เรามีอยู่เดิมนะคะ ในในภาพนี้จะเห็นได้ว่าเราแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะส่วนที่หนึ่งเนี่ยหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยจะเป็น ในส่วนตอน ตอนทางด้านตะวันออกของเกาะกะลิมันตันนะประเทศอินโดนีเซีย ส่วนที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเหมืองทรูบาอินโดที่เรามีอยู่เดิม แล้วก็ส่วนที่สองนี้คือส่วนของเหมืองอินโดมิงโกปัจจุบันเนี่ยแค่สองส่วนนี้เนี่ยเราก็ผลิตรวมกันทั้งสิ้นประมาณ สิบแปด สิบเก้า ล้านตันนะคะจากสองเหมืองนี้ส่วนเหมืองย่อยอื่นๆก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะคิตดินหรือว่าเหมืองโจร่งที่อยู่ทางซ้ายนะคะก็เราก็จะแบ่งคลัสเตอร์ในการบริหารการผลิตจากเกาะกะลิมันตันนะคะเป็นคลัสเตอร์แบบนี้ ส่วนในภาพนี้เนี่ยก็ขยายมาจากภาพตรงนี้นะคะหมายเลขหนึ่งก็คือเหมืองทรูบาอินโดที่ปัจจุบันนี้เราผลิตอยู่แล้วประมาณใกล้ๆเจ็ดล้านตันเราจะมีส่วนขยายออกไปซึ่งเป็นอีกประธานบัตรหนึ่งก็คือเหมืองบารินโตะที่จะเป็นเหมืองใหม่เหมืองใหม่เข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะ ขยายกำลังการผลิตที่เรามีอยู่เดิมออกไปโดยเพิ่มเหมืองบารินโตะเข้ามาก็เดี๋ยวจะมี เล่าให้ฟังนะคะว่าจะเริ่มตั้งแต่ปีไหนแล้วก็ที่กำลังการผลิตเท่าไหร่ แต่ข้อสำคัญก็คือว่าจะสามารถใช้ถนนใช้ท่าเรือบริเวณต่างๆตรงนี้นะคะร่วมกับทางทรูบาอินโดได้ทำให้การลงทุนของเราเนี่ยจะต่ำเพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าไปลงทุนในเหมืองใหม่ๆเนี่ยต้นทุนการลงทุนจะค่อนข้างสูงมากแต่ว่าด้วยการที่เราใช้ infrastructure ที่เรามีอยู่ในเหมืองเดิมเนี่ยทำให้ต้นทุนการลงทุนจะค่อนข้างต่ำนะคะ ส่วนที่สองก็คือส่วนที่อยู่ติดกับอินโดมิงโก คือเหมืองตันดุงมายังเนี่ยเป็นเหมืองเดิมที่เราได้หยุดทำการผลิตไปเพราะว่ามีปริมาณสำรองน้อยในอดีตแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเหมืองมีความลึกมากนะคะในอดีตก็เลยทำหยุดทำไปก่อนแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย มีราคาถ่านหินที่ปรับเพิ่มขึ้นสูงมากเราก็เลยกลับมา รื้อฟื้นใหม่ว่าเอาเหมืองนี้เนี่ยขึ้นมา ทำการผลิตเพิ่มเติมซึ่งก็พบว่ามีความเป็นไปได้นะคะ ถ้าเราดูข้อมูลของทั้งสองเหมืองเปรียบเทียบกันนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือที่จะ เป็นกำลังการผลิตที่จะเพิ่มเข้ามาในเหมืองบารินโตะเนี่ยในไตรมาสที่สี่ปีนี้เราจะเริ่มกำลังการผลิตแล้วนะคะแต่ว่าในไตรมาสที่สี่เนี่ยคงจะได้แค่ประมาณแค่ สองแสน ตันนะแล้วก็ในระยะถัดไปเนี่ยในหนึ่ง หนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าก็จะเพิ่มเป็นสองล้านตันแล้วก็สี่ล้านตันตามลำดับนะคะคุณภาพถ่านหินเป็นถ่านหินคุณภาพดีนะคะค่าความร้อนสูงแล้วก็ค่ากำมะถันเนี่ย ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณสำรองทั้งสิ้น สี่สิบห้า ล้านตันนะคะ ความลึกในการทำเหมืองก็อยู่ระดับกลางๆนะคะที่เราเรียกว่า stripping ratio เจ็ดจุดแปด นะคะต่อหนึ่งก็คือขุดดินลงไป เจ็ดจุดแปด ส่วนเนี่ยก็จะได้ถ่านหินขึ้นมาหนึ่งส่วนนะคะ การขนส่งก็จะเป็นใช้รถบรรทุก ขนจากเหมืองมาลงที่ท่าเรือซึ่งตรงนี้ค่ะที่จะใช้ส่วนของทรูบาอินโดเข้ามาช่วยนะคะก็จะเห็นได้ว่าเงินลงทุนเนี่ยใช้แค่เพียงสี่สิบสี่ล้านเหรียญเท่านั้นเองซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองที่กำลังการผลิตสี่ล้านตันต่อปีเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินลงทุนมากกว่าสามร้อยล้านเหรียญขึ้นไปนะคะแต่ว่าสำหรับเหมืองบารินโตะเนี่ยเห็นว่าเราใช้แค่สี่สิบสี่ล้านเหรียญเพราะว่าเรามีส่วนของเหมืองทรูบาอินโดเข้ามาช่วยดูแลอยู่แล้ว ส่วนที่ตันดุงบายังเนี่ย จะเริ่มการผลิตณปัจจุบันเนี่ยเริ่มทยอยได้แล้วนะคะก็เช่นกันในไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ปีนี้เนี่ย คงเริ่มที่น้อยๆก่อนคุณภาพถ่านหินอะไรก็ไม่ไม่ได้แพ้ทาง บารินโตะนะคะแต่ว่าค่ากำมะถันอาจจะสูงกว่านิดนึง ส่วนปริมาณสำรองอย่างที่ได้เรียนค่ะเป็นเหมืองเก่าดังนั้นเนี่ยปริมาณสำรองคงเหลืออยู่แค่ประมาณใกล้ๆสิบล้านตันแล้วก็เหมืองเนี่ยทำลงไปค่อนข้างลึกที่ stripping ratio ถึงสิบห้าต่อหนึ่งนะคะแต่ว่าเงินลงทุนที่ใช้ก็เช่นเดียวกันสามสิบล้านเหรียญนะคะ ก็ ปัจจุบันนี้เนี่ยงานต่างๆได้ทำไปค่อนข้างที่จะ สามารถเริ่มการผลิตได้แล้วนะคะ ทั้งทั้งสองเหมืองนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าที่เหมืองบารินโตะเนี่ย ด้วยปริมาณสำรอง สี่สิบห้าจุดห้า ล้านตันเนี่ยเราต้องเปิดหน้าดินตรงนี้เป็นปริมาณดินที่ต้องเอาออกนะคะก็คือสามร้อยห้าสิบห้าล้านคิวนะคะก็เป็นที่มาว่าเราต้องเปิดลึกลงไปเนี่ยเปิดดิน เจ็ดจุดแปด เท่าก็ได้ถ่านหนึ่งเท่าอย่างเงี้ยนะคะเช่นเดียวกันที่ตันดุงวายังเนี่ยก็จะต้องเปิดดินออกไปหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านคิวแล้วก็ได้ถ่านมา เก้าจุดเจ็ด ล้านตันก็เป็นที่มาของค่าความลึกนะคะ stripping ratio ที่ สิบห้าต่อหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้คือไทม์ไลน์ของทางเหมืองเหมืองบารินโตะนะคะที่เราได้เริ่มดำเนินการศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันหก แล้วก็เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ประมาณปลายปี สองพันเก้า นะคะแล้วก็จะเริ่มผลิตเนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณสองปีก่อสร้างส่วนส่วนประกอบต่างๆนะคะก็จะเริ่มผลิตในปีนี้นะคะในไตรมาสที่สี่ สองแสนตันนะคะ คราวนี้ถ้าดูตัวเหมืองบารินโตะเนี่ยเราพูดถึงแค่ปริมาณสำรอง สี่สิบห้า ล้านตันแต่ตัวเหมืองเองเนี่ยถ้าพูดถึงปริมาณถ่านหินที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านตันนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแผนในอนาคตว่าเราจะ ใช้ ใช้ สมมุติฐานราคาถ่านหินที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมีเทคโนโลยีการทำเหมืองอะไรที่จะทำให้เราสามารถ อัปเกรดตัวปริมาณถ่านหินตัวเนี้ยขึ้นมาเป็นปริมาณสำรองได้ที่ BANPU เราก็จะทุกปีท่านจะสังเกตนะคะเดือนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะมีการประกาศออกไปว่าเราได้มีการพัฒนาปริมาณถ่านหินที่เรียกว่า resource เนี่ยขึ้นมาเป็นปริมาณสำรองถ่านหินสำรองเพิ่มเติมมากเท่าไหร่อันนี้ก็เช่นเดียวกันในปีนี้ก็จะทำการศึกษาแล้วก็จะมีการแจ้งแจ้งผลออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะว่าจะสามารถพัฒนาปริมาณถ่านหินเนี่ยขึ้นมาเป็นปริมาณสำรองที่จะผลิตและขายได้เท่าไหร่นะคะบารินโตะก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีแนวโน้มที่จะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ ส่วนที่เหมืองตันดุงมายังนะคะก็เช่นเดียวกัน เริ่ม เริ่มเข้ามาดูทางด้านศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยประมาณปี สองพันแปด นะคะแล้วก็พบว่า ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดีที่จะเริ่มการผลิตได้ด้วยราคาถ่านหินเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ดีนะคะ ภาพนี้ค่ะจะเป็นภาพที่แสดงให้ให้ท่านเห็นว่า ปริมาณ การผลิตของ BANPU เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ไปถึง สองพันสิบห้า เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างไรนะคะ ตัวบารินโตเองจาก สองแสน ตันเนี่ยในปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะเป็น เจ็ดแสน ตัน สองล้านตัน สามล้านตัน แล้วก็ สี่ล้านตันที่เต็มกำลังการผลิตต่อเนื่องไปนะคะส่วนที่ตันดุงวายังเนี่ยเนื่องจากปริมาณถ่านหินสำรองมีแค่ เก้าจุดเจ็ด ล้านตันก็จะนำมาผลิตได้อยู่แค่ประมาณ ห้า ปีนะคะโดยที่จะเริ่มในตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นไปแล้วก็ปีหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นปีพีคละใกล้ๆ สามล้านตันแล้วก็ค่อยๆลดลงนะคะด้วยด้วยภาพแบบนี้เนี่ยจะทำให้ปีนี้ BANPU เราจะยังสามารถผลิตและจำหน่ายได้ตามเป้าหมายก็คือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านตันนะคะตอนนี้ก็ยังคงที่ไว้ส่วนปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาคาดว่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านตันขึ้นไปนะคะแล้วก็ในปี สิบสาม ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสองล้านตันเป็นยี่สิบเก้าล้านตัน แล้วก็จะคงไว้ที่ประมาณสามสิบล้านตันตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่เป็นต้นไปนะคะถึงสองพันสิบห้าอันนี้ก็จะเป็นภาพการเติบโตจาก สินทรัพย์เดิมที่เรามีอยู่โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนซื้อแหล่งถ่านหินใหม่ๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาแหล่งถ่านหินจะ อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะสำหรับประเทศอินโดนีเซีย